อ่าแล้วครับมันก็ขอกราบสวัสดีลิงที่พัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คุณดูคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะอย่างที่ทุกท่านนะครับได้เห็นในชื่อแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองวันนี้ F D O F จะมาแชร์เทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้ฝึกในโหมด เอ็ม พี นะฮะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยยิงแม่นขึ้นยิงได้ง่ายมากขึ้น First Shot ได้ดีมากขึ้นนะฮะเทคนิคในวันนี้จะคือเทคนิคอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะฮะ
เออทำยังไงดีอยากจะมี skin สวยๆใส่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ราคามันก็แพงซะเหลือเกินแถมเสี่ยงต่อการโดนโกงอีกซะด้วย
นี่เจ้าหนุ่มถ้าอยากจะมี skin สวยๆและราคาไม่แพงแถมไม่โดนโกงเนี่ยฉันจะแนะนำให้เอง ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน เปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น เข้ามาที่โหมดฝึกซ้อมเลยครับผม โหมดนี้เนี่ยฮะเป็นโหมดที่ดีมากๆ <laughs> ทำให้เราได้ยิงบอทแบบสะใจ โอเคนะครับ เลือกปืนอะไรมาก็ได้ โอเค ผมว่าทุกคนหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูแล้วกันว่า พอฝึกแบบนี้แล้วนะครับ ผมเลยทำแบบนี้ได้ที่กำลังจะดูในคลิปเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยแล้วกัน นี่ล่ะขอหน่อย อืมสองตัวซะ เรียบร้อย เนี่ยโดนผมหมดอ่ะ โดนผมหมดอ่ะครับช็อตนี้นะลองเอาไปเล่นดูนะครับดูหนึ่ง สองสามเป็นไงขี้โม้ไม่หยุดตั้งแต่ต้นคลิปดูฮะเราไม่ให้โม้ได้ไงอ่ะดูดิไม่ให้ผมโอเคผมเจอหนึ่งเดี๋ยวนะขวามือมีผมได้ยินนี่ไงน้อง ไอ้เอ๋ นี่ไงล่ะขอหลอยคืนมั่งดูครับบักเป็นไงใครมาก็มาดูฮะดูฮะโอ้โหดูเป็นไงดูครับโอ้โห ความสวยของ skin เอา นี่ไงโอ้โหโอเคนะครับผมหลังจากที่เห็นไปนะครับนั่นก็คือผลจากที่ผลผลอะไรวะผลจากที่ผมเนี่ยฝึกนะครับแบบนี้นะครับเลยได้ แบบนั้นขึ้นมาโอเค <laughs> กูงงไปหมดแล้วนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ first shot แย่มากๆ first shot คืออะไรเรามาให้ดูกันง่ายๆก่อนนะครับ first shot คือการที่แบบว่าโอ้ยศัตรูเยอะจังวะ first shot คือสมมุติว่าอ่ะเราเดินออกมาปุ๊บเห็นศัตรูปุ๊บยิงไม่โดนแล้วเนี่ยกว่าจะโดนปึ๊บนึกออกป่ะอารมณ์แบบนี้แบบ เจอศัตรูแต่ยิงไม่โดนกว่าจะคุมปืนมายิงโดนได้คือยากมากๆนะครับแบบเมื่อก่อนเงี้ยเดินมาเฮ้ยศัตรูโอ้โหกว่าจะคุมปืนยิงโดนนึกออกปะคือมันสเปะสปะไปหมดเลยอันนี้อาจจะเวอร์ไปแต่ก็จริงๆก็คือกว่าจะโดนก็คือแบบเนี่ยนึกออกปะเนี่ยกว่าจะยิงคุมโดนนะครับนี่คือการ first shot นะครับก็คือกระสุนเม็ดแรกเนี่ยจะทำยังไงให้มันแม่นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นไปในคลิปนั่นก็คือการสะบัดการสะบัดก็คือแบบนี้นะครับเนี่ยสะบัดไปอย่างเงี้ยสองสามตัวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ นะครับนี่คือการสะบัดนะครับจากมุมนี้ไปสู่ตัวนี้ไปสู่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยที่แบบว่าไม่หลุดโฟกัสอันนี้ผมขออ่าเขาเรียกว่านะออกตัวนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ในท่าทางที่อ่าไม่ได้เล่นปกตินะครับคือผมไม่ได้เล่นแบบนี้นะฮะอันนี้คืออยู่ในท่าทางอัดคลิปอาจจะแบบไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่แต่ก็ใช้การฝึกแบบนี้นะครับผมโอเคอย่างแรกที่ทุกคนนะครับอยากผมอยากให้ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงก่อนเลยนะผมนั่นก็คือเรื่องของความไวทั้งนิ้วทั้งไจโรผมได้ทำการสอนไว้หมดแล้วนะครับเขียนว่า F D R O F ความไวก็น่าจะเจอกันแล้วนะครับสอนตั้งความไวอย่างเงี้ยผมทำไว้ให้หมดแล้วพอเราทำได้แล้วนะครับหาความไวที่เป็นของตัวเองแล้วเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยเรายิงตัวนี้เสร็จปุ๊บหันไปงี้อ้าวนี้เร็วไปนึกออกปะเพราะเราจะยิงตัวนี้พอเรายิงตัวนี้เสร็จปุ๊บหันไปมันเลยเร็วไป ยิงตัวนี้หันไม่ถึงศัตรูอยู่นี่เรายังไม่ถึงเลยอันนี้ช้าไปต้องให้มันพอดีประมาณนี้นะครับเนี่ยคือใกล้เคียงได้นะครับเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแล้วก็ดึงกลับนิดหน่อยนะครับโยกกลับนิดหน่อยคือใช้เจโรควบคู่ได้นะปุ๊บเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะสองตัวเนี้ยผมจะหันแบบปุ๊บนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นปะแป๊บเดียวก็ยิงได้แล้วครับนี่คือการฝึกนะฮะโอเคพอทุกคนเนี่ยได้หมดแล้วนะครับอย่างที่สองที่ควรฝึกนะครับอย่างที่สองที่ควรฝึกเดี๋ยวผมลบทหารออกจากสนามรบก่อนโอเค อย่างที่สองนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้อ่าความเร็วเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือว่าใครที่มีความเร็วของตัวเองอยู่แล้วก็มาดูต่อกันได้เลยครับผมหลังจากนั้นนะฮะให้เราทำการนะผมเล็ง แล้วก็กดยิงค้าง โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องปรับเป็นโหมดกระสุนไม่จำกัดนะครับเอาแบบกระสุนจำกัดนี่แหละเอาปืนอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบนะครับอันนี้ผมหยิบอะไรได้ผมก็เอามานะครับ เอ็ม สิบหก นะฮะก็เนี่ยเล็งมาอย่างงี้นะครับแล้วก็สะบัด ซ้ายขวา โดยที่ไม่หลุดโฟกัสก็คืออ่าผมต้องการอ่ะไม่ก็ไม่เกินเนี่ยเส้นเนี้ยนะครับเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นตรงกลางเนี้ยนะครับขึ้นนิดหน่อยไม่เป็นไรลงนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าตัวศัตรูนะครับเห็นไหมมันมีขึ้นข้างบนหน่อยก็เป็นหัวลงล่างหน่อยก็เป็นเท้านะครับคือขึ้นลงได้ไม่เป็นไรนะครับกดค้างไปเลยเนี่ยสะบัดปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ให้มันอยู่เป็นเส้นตรงไม่ใช่แบบว่าปุ๊บโอ้โหขึ้นกลับกลับขึ้นอย่างนี้ไม่เอานะครับไม่เอานะแล้วก็อีกแบบนึงก็คือโอ้โหกลับแล้วลงกลับแล้วลงอย่างเงี้ยไม่เอานะครับให้มันอยู่เส้นตรงกลางให้ได้แบบนี้ปุ๊บอ่ะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะเห็นไหมเนี่ยอันนี้นิดๆหน่อยๆนะครับเรา หยวนๆกันได้เพราะว่าขนาดคนสอนยังทำไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยให้มันเป็นเส้นตรงให้ได้ครับขึ้นนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำไปเรื่อยก่อนนะครับให้เราคุมปืนเทคนิคนี้นะครับมันจะคือการคุมปืนเพราะว่าถ้าเราคุมปืนอย่างเงี้ยมันง่ายอยู่แล้วถูกต้องไหม คุมอย่างเงี้ยมันง่ายอยู่แล้วครับแต่การคุมโดยที่สะบัดไปด้วยเนี่ย มันจะยากมากขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุมให้มันนิ่งตลอดเวลาขนาดสะบัดเนี่ยมันจะยากมากขึ้นทำให้ได้ก่อนฮะเอาแบบไม่มีตัวละครอ่ะสะบัดไปตรงไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ขอให้มันนิ่งทีนี้พอเราทำได้แบบนี้แล้วนะครับแบบนี้ไม่ขึ้นไปไม่ลงมานะครับเอาแบบตรงๆเนี่ยนะครับแบบตรงๆเนี้ยได้แล้วนะครับให้เราทำการนะผมเปิดบอร์ดก่อนเลย อย่างแรกนะผมเปิดบอร์ดมาก่อนแบบยังไม่ต้องเดิน ยังไม่ต้องเดินแล้วทีนี้นะครับ step แรกพอเราทำทุกอย่างได้แล้วนี่เริ่มเข้า step นะเมื่อกี้ยังไม่เริ่มเข้านะครับเมื่อกี้คือการ warm พื้นฐานนะแต่นี่คือเริ่มการพื้นฐานของ step นี้แล้วคือการสะบัดยิงนั่นเองศัตรูนะครับณวินาทีนี้นะครับเห็นเลยกระจุกสองนี้กับกระจุกสามถูกต้องไหมครับ เรานะฮะทำการยิงศัตรูที่มันอยู่ใกล้ๆกันก่อนอย่างนี้ อ่ะเห็นไหม ยิงแบบนี้ก่อนแบบศัตรูยังไม่เดินอ่ะตอนนี้กระจุกยังไงกระจุกสามนี่เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามสี่หรือห้าอ่ะเห็นไหม นะครับห้าตัวอย่างนี้อ่ะหนึ่งสอง สามสี่ห้านี่คือศัตรูยังไม่ขยับนะครับจะยิงง่ายหน่อยนี่กระจุกสามหนึ่งสองสามถ้าคนยังไม่ถนัดยังไม่ต้องข้ามก็ได้ครับยังไม่ต้องแบบอ่ะสมมุติว่ากระจุกสองตัวนี้ไม่ต้องข้ามไปนู่นนึกออกไหมแค่ยิงหนึ่งสองสามพอหรือไม่ก็หนึ่งสองสาม ไม่ต้องแบบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ไม่ต้องข้ามไปนู่นเพราะมันไกลไปนะครับแรกๆปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเนี่ยไม่ตายกลับมายิงใหม่แค่นั้นแหละไม่ตายกลับมายิงใหม่ครับปุ๊บ ปุ๊บอันนี้ข้ามไปหน่อยอันนี้ข้ามไปหน่อย อันนี้ข้ามไปแต่ว่าถ้าอยากจะฝึกก็ได้นะครับหลังจากที่เราได้แล้วอ่ะผมลืมบอกนะครับปืนแต่ละปืนที่ทุกคนแต่งมาเนี่ย ผมแนะนำให้นะครับ อย่างเช่น เอ็ม สิบหก ตัวเนี้ยมีทั้งหมดสามสิบเก้านัดตีว่าสี่สิบผมให้ยิงขั้นต่ำนะ สิบนัดต่อหนึ่งคนครับอันนี้คือโคตรเยอะแล้วนะเพราะว่าตัวหนึ่งจริงๆแล้วมันยิงแค่หนึ่ง สอง สามประมาณ สามสี่ นัดนะครับซึ่งสิบนัดต่อหนึ่งคนเนี่ยเยอะมากๆแล้วนะครับพูดง่ายๆปืนนี้ต้องฆ่าอย่างน้อยสี่คนเพราะว่ามีสี่สิบนัดหรือสามสิบเก้านัดนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าได้อีกอ่ะห้าก็ได้เอาเอาหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับอย่างน้อยตามจำนวนนัดอย่างเช่นถ้าเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับห้าตัวนะครับต้องยิงให้หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าไม่หมดด้วย <laughs> ไม่หมดด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันไกลเกินนะฮะ โอเค หลังจากนี้นะครับ เราทำการ มาเอาปืนอะไรก็ได้แล้วแต่นะ ชอบนะ พอเราทำการฝึกแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ เปิดศัตรูให้เดินได้แบบนี้ไม่ต้องให้มันวิ่งเร็วครับ ไม่ต้องให้มันวิ่งเร็วแล้วหาเหมือนเดิม ตอนนี้เราดูก่อนนะครับ ศัตรูวิ่งยังไงนะครับ วิ่งกระจุกสอง เหมือนตอนยืนนิ่งๆเลย กระจุกสองกับกระจุกสามเห็นไหม ตอนนี้จะเริ่มยากขึ้นแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้ให้เดินนะครับ ยังอยู่นิ่งๆนะ ไม่ต้องเดินนะครับ อยู่นิ่งๆนะครับ เนี่ย อยู่นิ่งๆไปเลย กระจุกสอง ปึบ ปึบ อ้าว มองไม่เห็น เอฟเฟกต์มันโคตรบังเลยปืนสตีด <laughs> นะ เนี่ย ยิงไปก่อนเลย กระจุกสาม อ่ะ ติดกันก็ยิงไป อ่ะ เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ สะบัดไปก่อนเลย เหมือนเดิมครับ ท่องไว้ในใจ โอ้โห เอฟเฟกต์มันบังมาก ผมขออนุญาตเปลี่ยนปืนครับ ขออนุญาตเปลี่ยนปืน เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน พี ดี ดับเบิลยู นะครับ เอาปืนไหนก็ได้ นะฮะ เนี่ย ท่องไว้เลยว่า ห้าสิบ นัด ก็เท่ากับ ห้า ตัวนะครับ หรือว่าจะ สี่ ตัวก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าอันนี้มันเริ่มยากขึ้นแล้ว อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ อันนี้ไม่ได้เลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ยิงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ โอเค นี่ฮะ ประมาณนี้ อ่ะ เริ่ม ห้า ตัวใหม่ ปุ๊บ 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 เอส เอ็ม จี มันอาจจะเบาหน่อยนะฮะ เอส เอ็ม จี ยิงไม่โดนด้วยแหละ เนี่ย ประมาณเนี้ย นะฮะ อ้าว เอาเป็นว่าเรายิงโดนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเรายิงโดน เพราะว่าตอนนี้ผมคือแบบโคตรบิดแขนน่ะ มา ต่อไปนะครับ เราทำการเดิน เดินก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ยิงเป็นกระจุก อย่าข้าม ยังไม่ต้องข้าม เพราะว่าข้ามเนี่ยจะยากนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ยิงก่อนเลย สี่ ตัว ห้า ตัวเนี่ยได้ เพราะมันเดินในลายเดียวกันนะครับเนี่ย ปุ๊บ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  เอาจริงว่าผมไม่ถนัด พี ดี ดับเบิลยู เลยว่ะ ตอนนี้นะ เอ็ม สิบหก อ่ะเล่นได้ แต่ว่าแม่งเอฟเฟกต์บัง เนี่ย ยิงไปก่อนเลยนะครับ เนี่ย ยิงอย่างเงี้ย นะฮะ เห็นไหม ใช้นิ้วหรือใช้ไจโรก็ได้ครับ เอาที่ถนัด ไม่จำเป็นต้องว่าเออตามผมอย่างเดียว แต่ถ้าใครอยากเล่นตามผม ผมใช้นิ้วสะบัดและใช้ไจโรดึง ใช้นิ้วสะบัดและใช้ไจโรดึงคืออะไรนะครับ ผมจะแนะนำให้ฟัง โอเค เดี๋ยวผมเปิดอย่างนี้ก่อน สมมุติว่าศัตรูมีสองตัว อย่างนี้ ผมยิงตัวแรกปรึ๊ด ยิงตัวแรกทิ้งใช่ไหม ทีนี้นะครับ ผมจะใช้นิ้วสะบัด มันอาจจะเลย หรืออาจจะไม่ถึงก็แล้วแต่ แต่พอมันสะบัดปุ๊บ ไม่ถึงใช่ไหม ผมจะใช้ไจโรดึงกลับมา อ่า นึกออกปะ ยิง ใช้นิ้วดึง ไจโรดัน อ่า นึกออกปะ ยิง นิ้ว ไจโร อ่า ประมาณนี้ ถ้าสมมติมัน มันเลย ไจโรดึงกลับมา อ่าฮะ มันก็จะเป็นประมาณแบบปุ๊บ อ่า เห็นปะ ถ้าเร็วหน่อยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน เอา เอาเยอะๆก่อน อ่ะ ปุ๊บ นิ้ว ไจโร นิ้ว ไจโร นิ้ว ไจโร เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้ควบคู่กันพร้อมกันนะ นิ้ว นี่เห็นไหม นิ้ว เนี่ยเห็นไหม นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ กลับไปเปิดให้มันวิ่งเหมือนเดิมนะครับผม กลับไปเปิดให้มันวิ่งเหมือนเดิม โอเค ทีนี้ฝึกเหมือนเดิมฮะ ฟึบ อ่ะ ข้ามทวีปอย่างนี้นะครับ พอเราฝึกได้แล้วหลังจากที่เนี่ยทุกคนเนี่ย ตอนเนี้ยเห็นปะกระจุกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้คือตัวโดดนะครับ ให้เราทำการ ผมเรียกเทคนิคนี้ว่าการข้ามทวีป การข้ามทวีปคืออะไรนะครับ การข้ามทวีปคือแบบนี้ เห็นไหม นี่คือการข้ามทวีปฮะ คือยิงแม่งแบบว่าไม่สนอ่ะ อ่ะ ตัวนี้กับตัวนี้มัน มัน มันสวนกันสุด สุดโต่งเลยเห็นป่ะเนี่ย ตัวนี้ อ่ะ ผม เดี๋ยวผมรอให้มันข้ามกันไปสุดๆเลยนะครับ แล้วเนี่ย เราก็ยิงนะครับ แล้วเราก็สะบัดมาฝั่งนี้ เพื่อยิงตัวนี้นะครับ เห็นไหม นี่คือการข้ามทวีป นี่คือฝึกนะฮะ เนี่ย อ่ะ ตัวนี้ ตอนนี้มัน มันสลับกันเห็นไหม เนี่ย เอาแต่ยิงตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ปึ๊บ เราหันมายิงตัวนี้นะครับ อ่ะ ไม่ตายกลับมาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ เอา เอาเป็นว่าทุกคนผมว่าน่าจะทำได้ก็อยู่เลย ฝึกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ดึงกลับเรื่อยๆนะครับ โอเค เอาเป็นกระสุนไม่เสร็จ เป็นกระสุนไม่เสร็จ โธ่ นี่เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยผมยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ ผมอยากเล่น เอ็ม สิบหก มากเลย บังก็ช่างแม่งอ่ะ เพราะว่าผม ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เอ้ย ผมยิงไม่ค่อยโดนนะครับ เอ็ม สิบหก มันนิ่งกว่าตอนนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นปะ มันยิงง่ายกว่านะครับ เนี่ย ข้ามทวีปไปเลย ปึ๊บ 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 อ่า ยิงไม่ค่อยโดนนะฮะ อย่างที่บอกไปผมอยู่ในท่าทางที่ไม่ได้พร้อมเล่นเท่าไหร่ ฟึบ เนี่ย เห็นไหม ได้อยู่ นี่นะครับ คือการฝึกเดินนะครับ ปุ่มเดินนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่า เอ้ย ต้องเดินซ้ายเดินขวา เอาที่เราถนัดนะครับ เอาที่เราถนัดนะครับ เนี่ย เอาที่เราถนัดเนี่ย ไปทางไหนก็ได้นะครับ เอาที่เราถนัดเลยนะครับ ปึ๊บ ข้ามมางี้ ไปทางนู้นก็ได้ หรืออีกเทคนิคนึงนะครับ ผมที่ผมชอบที่สุดนะ จะซ้ายขวาก็คือ อ่ะ ตอนนี้มันวิ่งสี่ วิ่งห้าอย่างนี้ใช่ไหม สอง สองฝั่งนี้ สามฝั่งนี้ ถูกต้องไหมครับ เวลาผมจะยิงสลับก็คือ ยิงซ้ายตัวหนึ่ง ขวาตัวหนึ่ง ซ้ายตัวหนึ่ง ขวาตัวหนึ่งสลับอย่างเงี้ย อย่างเช่น ปึ๊บ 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 อ่ะโห นี่มัน มันวิ่งบังกันนะฮะ และเอฟเฟกต์ก็บังด้วยเนี่ย ฟึบ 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 กลับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ไม่มีตัวขวาก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่เห็นปะ อันนี้วิ่ง วิ่งตรงนี้วิ่งสาม โอเค ยิงตรงนี้ปุ๊บ กลับมานี่ปุ๊บ กลับมานี่ปุ๊บ โอ้โห ยิงไม่ค่อยโดนเลยกู <laughs> เนี่ย ยิงปุ๊บ ปุ๊บ อ่าสะบัดไปเรื่อยนะครับ นะ พอเห็นหนทางที่จะข้ามทวีปได้ก็ข้ามเลยเนี่ย เราเห็นหนทางข้ามทวีปแล้ว ข้ามไปเลยนะครับ เนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับ ในการฝึกนะครับ ไม่ยากเลย เนี่ย ฝึกไปเลยนะครับ มันก็จะได้แบบที่ผมเนี่ยยิงประจำนะฮะ หนึ่งก็คือเราจะได้อะไรจากการฝึกนี้นะครับ เราจะได้อะไรจากการฝึกนี้ หนึ่ง first shot first shot เราจะแม่นมากขึ้น เพราะว่าเนี่ย สมมุติเราเจอศัตรูใช่ไหม เพราะปกติเนี่ยเราฝึกอย่างนี้ ศัตรู ศัตรูถึงศัตรู แต่พอไม่มีศัตรูจะง่ายมากขึ้นครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเราไม่มีโฟกัสแรกนะครับ เราไปโฟกัสสองได้เลยนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นอ่ะผมเอาให้เข้าใจง่ายนี่คือการโฟกัสหนึ่ง สอง ศัตรูถึงศัตรูนี่คือการโฟกัสศัตรูถึงศัตรูยิงศัตรูไปถึงศัตรูนี่คือการที่ศัตรูถึงศัตรูแต่แบบที่ผมทำประจำหรือว่าเรียกว่า first shot ปกติเนี่ยก็คือไม่เจอศัตรูแล้วไปถึงศัตรูก็คือเดินสมมุติเราวิ่งจะยึดจุดเจอศัตรูเนี่ยเห็นปะมันก็สะบัดเข้าได้ง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเจอโคตรบ่อยเลยคนชอบทำคือเดินก้มหน้าเดินก้มหน้าอย่าครับอย่าเดินก้มหน้าเดินวิ่งในแนวระนาบอย่างนี้แนวระนาบอย่างนี้นะครับให้มันอยู่ในระนาบศัตรูนะครับอย่าวิ่งก้มหน้าอย่าวิ่งเงยหน้าอย่างนี้นะครับอย่าวิ่งเงยหน้าอย่าวิ่งก้มหน้านะครับวิ่งตรงๆหันเป้าให้มันตรงๆนะครับแล้วก็สะบัดปุ๊บปุ๊บอ่าได้หมดทุกระยะนะครับเนี่ยเห็นไหมได้หมดเลยนะครับปุ๊บปุ๊บแล้วเวลาเปิดมุมเปิดอะไรก็แล้วแต่ท่านเล่นแล้วกันนะฮะวันนี้ผมมาสอนแค่นี้นะเอาแค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะได้อย่างที่ผมบอกไป first shot แรกๆแล้วคือเรา first shot ได้แล้วพอเจอศัตรูปุ๊บโอ้โหกูหันปุ๊บเจอศัตรูปุ๊บหันปุ๊บเจอศัตรูปุ๊บหันปุ๊บเนื้อว่าเนี่ยอ่ะฝึกง่ายๆก็ได้นะฮะเนี่ยก้มลงพื้นอ่ะสมมุติว่าก้มลงพื้นขึ้นอ่ะหันหลังกลับมายิงอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะโดนมากขึ้น first shot แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการสะบัดเห็นไหมเนี่ยการสะบัดโดนศัตรูมากขึ้นนะครับทำให้เรายิงศัตรูได้เข้าเป้าแบบโคตรง่ายเลยเห็นปะนะฮะนี่เห็นไหมผมยิงในคลิปอะเหมือนจะนิ่งนะครับแต่จริงปืนมันก็ไม่ได้ดีดนะเอาจริงปืนนี้มันไม่ได้ดีดนะครับเนี่ยเห็นป่ะนี่ผมไม่คุมนะปืนไม่ดีดครับคือมันนิ่งอยู่แล้วปืนนี้นะฮะก็ลองไปเล่นดูได้ เอ็ม สิบหก ผมลอง test ได้ดูแล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมประมาณนี้โอ้ผมเริ่มติดแล้วโอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ทุกคนเสร็จฝึกเสร็จแล้วทุกคนก็จะได้ไปลองไปลองเล่นดูนะครับก็จะได้แบบที่ผมทำมาแหละก็คือศัตรูยืนซ้อนสองเนี่ยสบายครับถ้าแม่งไม่ลุมเราเบ็ดทีเดียวนะถ้าเราแบบเออเจอข้างหลังหลังศัตรูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแน่นอนครับต่อให้เราแม่นชิบหายเลยนะครับศัตรูนะครับสองคนสองกระบอกเราก็แพ้ครับนึกออกปะมันต้องแบบว่าเหมือนในคลิปที่ผมให้ดูนั่นแหละคือมันต้องมีจังหวะที่เราเล่นได้นะครับคือศัตรูอาจจะไม่ได้ออกพร้อมกันตัวนี้อาจจะออกมาก่อนแล้วตัวนี้ออกมาที่หลังอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ถามว่าเราสามารถสู้ศัตรูแบบ สองหนึ่ง จังๆหน้าได้ไหมผมบอกได้เลยว่าได้ได้แน่นอนนะครับยิ่งแบบเวลาเราเล่นปุ๊บเรา drop shot ลงเงี้ยนะครับศัตรูสองตัวเงี้ยได้สบายเลยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ